นอนสบายใจเลยล่ะ <laughs> พอแม่คุยได้จะมัมมัมอะครับแม่ แม่ก่อนแม่ เริ่มจะคุยเริ่มเถียงแม่แล้วนะคะเวลาแม่อุ้มเริ่มมีเสียงอ้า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 แล้วนะคะ เก่งแล้วคนเก่งของแม่ครับพิเศษครับลูก นอนซะ หม่ำข้าวเสร็จแล้วนะลูกเนาะกินข้าวกินยาเรียบร้อยแล้วนะลูกนะ นอนซะเออบอกให้นอนก็นอนเก่งมากๆเลย เดี๋ยวไปดูเด็กๆในบ้านกันนะคะเดี๋ยวไปดูพ่อใหญ่กันแล้วก็ไปดูสถานที่ที่แม่เตรียมไว้ให้กับน้องหมานะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ นอนจ้ะลูกนอนจ้ะเดี๋ยวแม่พาไปดูตรงสถานที่ที่เตรียมไว้ให้กับน้องหมานะคะตอนนี้กำลังไปรับน้องมานะ รับน้องมาอยู่ที่นี่ก่อนนะคะ โมโม่เมเม่โมโม่เมเม่ ให้ดูโมโม่เมเม่ก่อนนะคะเพราะพ่อพ่อแม่ถามถึง <laughs> โมโม่เมเม่จ้า ว่าไงลูกว่าไงลูกฮะ โอ้ยน่ารักจังเลยโมโม่เมเม่น่ารักมากเลยลูก เมเม่ตาสีฟ้าเลยน่ารักมาก เมื่อคืนกลับมาตาเมื่อวานกลับมานี่ตานี่เลอะเทอะไปหมดเลยใช่ไหมลูก แม่เช็ดตาให้แล้ว เช้ามายังไม่ได้เช็ดนะคะเขาตัวสีขาวเขาเลอะเทอะไว ป้ายตาหยอดตาแล้วนะลูกนะ ไปเดี๋ยวไปดูที่ให้กับพี่หมาก่อนน้องหมาก่อนไม่รู้หมาน้องหรือพี่น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกันแหละ พี่หมาแล้วกันนะ อยู่นี่นะลูก ครับครับพ่อใหญ่ไปไหนพ่อใหญ่ไปไหนลูกโอ้พ่อใหญ่อยู่นี่พ่อใหญ่อยู่นี่ครับแต่งร้านลูก ที่เตรียมไว้ให้กับน้องสองน้องมะนาวนั่นนะคะน้องมะนาวนะคะ ชื่อเดิมคือชื่อสองนะคะแม่เกียงเตรียมไว้ให้ตรงนี้เพราะว่า หมอบอกว่า ถ้าไปไว้ที่คอกวัวเหมือนเดิมกลัวเขาจะ เป็นปอดไม่ดีอีกนะคะเพราะว่าเขาเดี๋ยววิ่งกันหรืออะไรกันหรือประมาณนี้นะคะ เพราะว่าปอดเขายังไม่โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแม่เกียงก็เลยต้องเอาเขามาไว้ที่นี่ก่อน นะคะสำหรับน้องมะนาวก็เตรียมห้องไว้ให้เขา เนี่ย ห้องให้อยู่ตรงนี้ไปก่อน ก็มีมีทั้งดินมีทั้งปูนให้เขาอยู่นั่นแหละกว้างมากกว้างมาถึงโน่นเลยนะคะให้เขาอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นที่รับรองของน้องหมาเวลาตัวไหนมาใหม่ๆก็จะมาอยู่ตรงนี้กันก่อนที่รับรองของน้องหมานะคะ ก็ต้องช่วยเขาไว้ก่อนนะคะแล้วไว้เขาดีขึ้นค่อยเอาไปคืนที่เดิมหรือยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ให้เขามาอยู่รักษาตัวให้หายดีก่อนอยู่ที่นี่ ก็ปูที่นอนไว้ให้เขา เอาไว้ให้เขาอยู่ แล้วก็มีโต๊ะมี มีเตียงตรงนี้ให้เขาขึ้นมาขึ้นเล่นเดินเล่นนะคะ อ่าพามามามาหาพ่อใหญ่กันหาพ่อใหญ่กัน พ่อใหญ่เป็นไงลูกเป็นไงลูกพ่อใหญ่เอ้ยเอาพ่อแม่คิดถึง พ่อใหญ่ สบายดีนะคะ พ่อใหญ่ แตงร้าน ฟักทอง สบายดีนะคะ เสียงในบ้านทะเลาะกันแม่ไม่อยู่ไม่ค่อยมีทะเลาะกันนะแต่พอแม่อยู่เขาจะทะเลาะกัน รักกันลูกรักกันนะอยู่ด้วยกันรักกันนะลูก เออสามหนุ่มสามมุม รักกันนะลูก ปังปังข้าวหลามเป็นไงลูก ปังปังเป็นไงลูกเป็นไงลูกอุ้ยปังปังคนเก่งของแม่เสียงสแตมสแตมทะเลาะใครไม่รู้เดี๋ยวต้องขึ้นไปดู ฝั่งโน้นสิ ฝั่งโน้นสิเดี๋ยวออกทางนี้ดีกว่ามั้งฮะ ข้าวหลามว่าไงลูก อ้าวนึกว่าเสียงสแตม ที่ไหนได้เจ้าเพชร เจ้าเพชรนี่ต้องฉาครั้งเดียวแล้วมั้งทำบ้านให้อยู่ใหม่ดีกว่าไหมเพชรนะเพชรเกเรอ่ะลูก เพชรกับ ไอ้เจ้ากล้วยไข่นะคะ ฮะ เพชรแยกอยู่ไหมลูกเอาไหมทำบ้านให้อยู่คนเดียวไหมลูกเอาไหม เอาไหมสร้างบ้านให้อยู่คนเดียวไหมลูก ฮะ <laughs> ทำห้องให้อยู่แยกห้องเนี่ยไปทำห้องอยู่ตรงห้องชายทะเลอ่ะทำห้องให้อยู่คนเดียวเลยดีไหม เพชรอ่ะอย่าเกเรสิลูกรู้ไหมครับลูกฮะ อย่าเกเรสิครับลูกคนเก่งไม่ต้องเกเรนะลูกนะไม่เอานะลูกนะอย่าทะเลาะกันอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันรักกันนะลูกรู้ไหม ถ้าเราไม่รักกันแล้วใครจะรักกันนะลูกต้องอยู่ด้วยกัน ไม่งั้นนะเพชรจะถูกขังนะลูกถ้าเพชรเกเรเพชรจะถูกขังนะครับ รู้ไหมลูกรู้ไหม เออห้ามเกเรลูกถ้าเพชรเกเรเพชรจะถูกขังรู้ไหมลูก เนี่ยมานะไม่เกเรแล้วนะแต่เพชรอะเกเรตอนเนี้ย เกเรมากเลยด้วยเพชรอะ ไม่ทะเลาะกันรักกันอยู่ด้วยกันลูกการทะเลาะกันเป็นสิ่งที่ไม่ดีรู้ไหมลูกรู้ไหม อืมเล่นอยู่ด้วยกันดีๆรักกันอยู่บ้านหลังเดียวกันกินข้าวหม้อเดียวกัน ต้องรักกันนะลูกนะ แมวอยู่กันเยอะก็เป็นแบบนี้นะคะก็มีทะเลาะกันบ้าง ดีกันบ้างนะคะเราก็ค่อย อ่าปรามเขาไม่ให้เขาทะเลาะกัน ใช่ไหมลูกใช่ไหมสตองเป็นไงลูกสตองอยู่ในห้องใช่ไหมคะ อยู่ในห้องใช่ไหมคะลูก ไข่หวาน เด็กๆโรตี พี่แซมครับพี่แซมกินอาหารเปียกแล้วเด็กน้อยทั้งสองเป็นไงลูกหืมมาม่ามูมูมิมี่ เก่งแล้วเขาอะ กระโดดโลดเต้นเป็นแล้ว เดือนกว่าแล้ว <laughs> อยากจะออกกับลูกออกไม่ได้ให้หนูได้รับวัคซีนก่อน สองเข็มก่อนถึงจะให้ออกนะคะมูมูคนสวย มูมูสวยมากนางน่ารักมาก มูมูคนสวยเหรอคะจ้า คนสวยเหรอคะ คนสวยเหรอคะมูมู อยู่ในนี้นะลูกปลอดภัยดีกว่านะอันนี้นี่มีนอนมีนอนลงด้วย น้ำนมแม่เขาดี กระปุกลุกเลยมูมิมี่มิมี่ก็น่ารักเห็นไหมคะ วัยกำลังน่ารักมากเลยน่ะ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 มีนอนมีกิ้ง มีกิ้งด้วยเห็นไหม มูมูมิมี่ทำมือทำมือ น่ะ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  เนี่ยเขาเล่นกับแม่เขา มีความสุขมากเลยเด็กน้อยเอ้ย เจ้ามิมี่กินอาหารเปียกเป็นแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็ซื้ออาหารเปียกมาให้พวกเขา อาหารเปียกแมวเด็ก ใช่ไหมลูก ใบเงิน โอ้ยลูกเอ้ย กล้วยไข่ลูก แม่อยู่ไหนลูกอยู่ตรงนั้น วันที่แม่ไม่อยู่พวกเขาคงจะงงๆว่าแม่เราหายไปไหนเนาะตั้งสองวันคงจะงงๆนะคะ ว่าแม่หายไปไหน มูมูมิมี่น่ารักมาก น่ารักมากๆเลยลูก ดูดูเล่นเล่น <laughs> ไอตัวน้อยเอ้ย โอ้โหคุณนายคุณนายใบตาล คุณนายใบตาลเหรอคะ สบายจังเลยนะเราอ่ะฮะใบตาล ชินจังอิคิวซัง เริ่มดมก้นกันละชินจังอิคิวซังตัวผู้นะคะเดี๋ยวคงได้เอาไปทำหมันแหละ วันนี้แม่แกงก็เอาแมวจรไปทำหมันสองตัวนะคะ ตัดวงจร ตัดวงจร แมวจรนะคะจะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายพอเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายอ่ะคนที่จะหนักใจที่สุดคือแม่เกียงนะคะ แม่เกียงเลยตัดสินใจ เอาไปทำหมันเลยถ้าเจอแล้วก็ พอมีคนดูแลนะคะก็ก็มีญาติๆแหละคือเหมือนกับเรา ทำให้พวกเขาอ่ะได้มีความรักกับแมวจรขึ้นมาเยอะเลยนะแม่เกียงก็จะแบ่งปันอาหารนะคะก็จะซื้ออาหารแมวมาไว้ ให้เยอะๆนะคะแล้วก็คอยแบ่งปันบ้านโน้นบ้านนี้ให้เขารักแมวนะคะเพื่อให้เขารักแมวเขาจะได้ไม่ทิ้งแมวแล้วก็ถ้าตัวไหนที่แม่เกียงพอเอาไปทำหมันได้แม่เกียงก็เอาไปทำนะคะให้เขา จะได้สบายใจกันนะคะไม่ต้องเกิดแมวขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายนะคะแม่เกียงก็ได้เอาวันนี้เอาไปอีกสองตัวนะคะเพื่อตัดวงจรแมวจรนะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้คนที่ลำบากใจคือแม่เกียงนะคะเห็นแมวจรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเราก็จะโอบอุ้มไว้มันก็ไม่ไหวนะคะก็เลยต้องทำแบบนั้นแล้วก็ ให้คนแถวนั้นเขาเลี้ยงเขาเหมือนกับว่าเขาเขาให้กินข้าวเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแม่เกียงก็เลยต้องแบ่งปันอาหารไปบอกว่าเอาให้เขากินเต็มที่เลยนะแล้วก็ดูแลเขาหน่อยอย่าทิ้งเขานะอะไรอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปทำหมันให้เขาก็ยอมกันนะคะต้องทำแบบนั้น ไม่งั้น แม่เกียงมาโอบอุ้มคนเดียวมันไม่ไหวก็ต้องหาวิธีนะคะหาวิธีพูดกับชาวบ้านคุยกับชาวบ้านนะคะให้เขาช่วยดูแล ช่วยให้น้องๆได้อยู่ได้กินได้มีที่พักพิงนะคะ ก็ต้องทำแบบนั้นนะคะ อย่างน้อยเขาก็ได้มีที่พักพิงแหละได้มีคนเทอาหารเม็ดให้ นะคะสนับสนุน อาอาหารเม็ดได้นะคะอาหารให้กับน้องแมวจรทั่วๆไปได้นะคะแม่เกียงซื้อมาไว้แล้วก็เพื่อให้น้องๆได้มีกินกันนะคะ สนับสนุนได้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกท่านนะคะที่ รักและเมตตาน้องๆแมวนะคะขอบคุณมากๆค่ะ